นี่คือเรื่องราวของพลังไฟและพลังหิมะจ้ะหวัดดีทุกคน พลังไฟเนี่ยสวยที่สุดแล้ว เราคือเพื่อนสนิทกัน พลังไฟและพลังหิมะเหรอ อ๋ออุ้ยอุ้ยร้อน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 อะ <laughs> งั้นต้องใส่ถุงมือ ใช่แล้ว งั้นก็เปิดออกมาเลยดีไหมโอ้น่ารักจังเลยอะหวัดดีจ้า <laughs> ถ้างั้นจุ่มสีเลย โอเคทาสีตรงนี้นะ โอ้ต่อไปแล้วก็คือเจ้านี้ ใช่แล้วทาตรงนี้ให้ทั่วเลยนะ จากนั้นก็ตกแต่งเลยจ้ะว้าวเหมือนลาวาจังว้าว ดูตรงนี้สิ ถ้าอย่างนั้นไปหาคุณแม่กัน โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ อ้าหิวนมแล้วล่ะ <laughs> หลับซะนะ โอ้โอ้ <laughs> เหม็นซะแล้ว
Ew.
เฮ้ยไม่เป็นไรจ้าแม่จัดการได้ โอเคไปอาบน้ำก่อน ใช่แล้วล่ะ ว้าวเป็นไงจ้าอุ่นดีไหม เอาละนั่งตรงนี้นะ ไอซี่น้อยดีไหมจ๊ะ ฮะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ โอ้กลายเป็นน้ำแข็งไปแล้ว นี่อะไรกันจ๊ะ
Whoa.
ทำไงดีอะต้องให้เพื่อนช่วยแล้วล่ะ เฮ้ยช่วยฉันหน่อยสิ
Yes.
อ๋อมันละลายแล้วล่ะ อ๋อดีจังเลยนะว้าวทีนี้ก็
Wow.
อาบน้ำแล้วเรียบร้อย นี่จ้าเอาไปห่มซะนะทีนี้เด็กๆก็พร้อมแล้ว เฮ้ยไปไหนนะ ยินดีต้อนรับสู่ LaLiLu Workshop ดูสิทุกคน นี่เธอยังไม่เหมือนนะเดี๋ยวฉันทำให้นี่ไง
Wow.
เอาเกิดอะไรขึ้นเธออยากจะเปลี่ยนลุคเหรอได้เลย ถ้าอย่างนั้นทาสีผมนี่ใส่แบบนี้
Whoa.
อันนี้จะชุด ฮะดีจัง ว้าวสวยจังเลยงั้นก็ไปกันได้แล้ว ถ้างั้นไปกินของอร่อยกันกินอะไรอ่ะ
Hmm?
นี่ไงจ๊ะ ว้า
Look.
ไงข้าวโพดเหรอ
Aww.
อร่อยจะตายไป
Yeah.
อืมอร่อยดีจัง เชิญเลยจ้า อ้าวไม่ชอบเหรอหนูหนู
Ew.
ไม่เอาอ่ะ เอาทำไงดีอะฮะฮะกลายเป็นป๊อปคอร์นแล้ว เย้ดีจัง โอ้มีไอเดียเหรอ ฮะว้าวไอติม ว้าวดีจั ง ว้าวเยี่ยมเลยนะ <laughs> ทุกคนชอบไอติมหรือเปล่าล่ะ
Mmm, yummy.
ฮะ เกิดอะไรขึ้น
Whoa.
โอ้ให้แม่อย่างนั้นเหรอขอบใจจ้ะ
Yummy.
<laughs> ลูกรักมีน้ำใจจังเลย ถ้างั้นก็ไปกันได้แล้ว โอ้ดูนี่สิจ๊ะ ไปเลยไปเล่นกัน ว้าวเด็กเยอะจังเลย ฮะเฮ้ยดูตรงนั้นสิ ฮะนี่มีเพื่อนใหม่แล้วนะ
Whoa.
หวัดดีหวัดดีจ้า อ๋อได้มาเล่นด้วยกันมาว้าวสนุกจังเลยอารับ
Yes.
โอ้โอ้ไม่นะ โอ้เป็นน้ำแข็งไปแล้ว
Aww.
เอ้ยเธอเป็นบ้าอะไรอ่ะ ฉันขอโทษไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราจัดการเอง ใช่แล้ว โอ้อุ๊ย
What?
อุ๊ยสวยล่ะ เอ้ยเธอทำบ้าอะไรเนี่ย ฉันฉันขอโทษอ่ะ Yes. ถ้างั้นก็มาเล่นอย่างอื่นกันดีไหมล่ะเอาเลย ว้าว <laughs> สนุกจัง อ่านี่จ้า เอ๊ะรู้แล้ว ถ้าอย่างนั้นก็วาดเลย จากนั้นก็วาดตรงนี้ นี่ไงติดกาวเลยนะ พร้อมยังพร้อมแล้วอันนี้จ้ะ ขอบใจ อ๋อคุณแม่มาแล้ว ทีนี้หนูก็มีเวทมนต์แล้วนะ
Yes.
เอ้าดีจังเลยค่ะ <laughs> นี่จ้า
Look.
ว้าวสุดยอด เอาไปเลยเล่นเลยจ้า อ้าวเป็นไงบ้างดีจัง
Wow.
ถ้างั้นไปเล่นสไลเดอร์ไหม
Hey.
ขึ้นไปเลย <laughs> ดีจัง อ๋อลาลาลาโอ้โอ้ยรับได้แล้วโอ้ยข้ายังชั่วงั้นก็ไปกันเถอะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิไอซี่ล่ะ โอ้อยู่นั่นยังไงล่ะ เฮ้ยหวัดดีจ้าทางนี้ อ๋อว้าว อ่ะลองใส่ดู
Amazing.
ใส่ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ ว้าวสุดยอดเลยตาเธอแล้วไอซี่ ไม่ไม่เอา เอาเหอะนะไม่ โอ้ยโถย โถยไอซี่ตลกจังเลย ไฟเออร์ระวังนะ ฮะฮะสมน้ำหน้าแต่ว่าขอโทษนะ เอาใส่คริสตัลหน่อย โอ้สวยจังเลยขอบใจนะ LaLiLu นี่ได้เวลาแล้วนะไปนอนได้แล้วฝันดีจ้า เฮ้ย ตื่นตื่นตื่นได้เวลาแล้วเร็วเข้า นี่ตื่นเร็ว ไฟเร็วเข้าไฟ เอ้ยห้านาทีน่ะเอ้ยมาแล้ว เฮ้ยให้ตายสิ ฉันไม่ชอบเลยเนี่ยตื่นเร็ว อ้าวสวัสดีจ้ะ ลูกรักตื่นได้แล้ว
Hey.
นี่ตื่นได้แล้วนะ โอ้แม่อะไร โถ่ ได้เวลาไปเรียนแล้ว
Hey, you.
ฮะเรียนเหรอสายแล้วนี่นะไอเซ่เร็วเข้า เร็วเซ่ เอ้ยตายสิใหญ่นี่ขี้เสาชะมัดเลย ฮะฮะถึงแล้วเหรอใช่แล้ว ว้าวดูสิทุกคน อ๋อใครอะ เพื่อนใหม่งั้นเหรอ เฮ้ยสวยจังเลยเธอทำอะไรได้บ้างฉันมีพลังไฟส่วนฉันก็มีพลังน้ำแข็ง
Yeah.
ฮะแค่นั้นเองอะ เออน่าเบื่อเหอะ
Yeah.
เอ้าไงงั้นล่ะได้เลยจัดไป พ่นแล้วนะ เป็นไงบ้างล่ะ ว้าวสุดยอดไปเลยอ่ะ เอ้ยหิมะตกแล้วนะเนี่ยเออเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ยตายสิได้พักกับเขาสักทีนะ อ่ะใครโทรมากันละเนี่ย ฮัลโหลดี นี่คนมาที่นี่เดี๋ยวนี้เลยนะ เออตายสิ เออเกิดอะไรขึ้นเหรอ ลูกสาวของคุณก่อเรื่องแล้วโรงเรียนของเรานะรับไม่ได้
Yeah. Look at that.
สวัสดีค่ะ โอ้สวยละนั่นนะสินะ ขอโทษจริงๆค่ะ เอ้ยฉันรับไม่ได้นะพวกเธอออกไปซะ เออค่ะขอโทษนะคะเธอต้องอยู่โรงเรียนตั้งสามอาทิตย์เฮ้ยน่าเบื่อ นั่นนะดิ ไม่มีอะไรทำถ้างั้น
Yeah.
อ๋อดูนี่สิ ว้าว ได้แล้วล่ะ เออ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 ฮะมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ อ่าได้แล้ว นี่ยังไงล่ะ เอออยู่ไหนกันล่ะเนี่ยอ๋อฮะนี่หวัดดีจ้าไอซี่อ๋อฮะทำไงดีอะฉันออกไปไม่ได้โธ่ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราขึ้นไป อ๋องั้นเหรอ ดีเลยจัดปาร์ตี้ที่นี่แล้วกัน ใช่วู้ฮู้สนุกอ่ะ <laughs> ดีจัง เฮ้ยดูนี่ <laughs> เจ๋งปะล่ะ ว้าวเป็นไง
Yeah.
ดีเล่นเธอน่ารักจัง
Wow.
อ๋อไปเร็ว อ๋ออ๋อคุณแม่รู้แน่เลย เอ่อได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า เฮ้ยเออเออไม่มีอะไรเลยนี่ อืมแปลกจังเลย <laughs> เอาถ้างั้นก็เล่นต่อได้ ต้องลงไปกินข้าวด้วยนะ เย้ <laughs> ดูสิทุกคน นี่อ่านหนังสือไปเลยนะ เฮ้ยเกือบไป นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยสาวๆจัดงานปาร์ตี้โดยไม่มีแม่ได้ยังไงกันน่ะเอ้าเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยมาเร็ว
Hey.
<laughs> ดีจังเลย ไอซี่คือไปไปเที่ยวด้วยกันมา โอเคได้เลยแต่ว่านายจะชวนเขาออกเดทมามือเปล่าไม่ได้นะ เฮ้ย LaLiLu สวัสดีจ้า ช่วยหน่อยได้หรือเปล่าอ่ะได้ จัดไปเลย โอเค นี่ไง ฮะปั้นเลย ปั้นเป็นก้อนแบบนี้ โอเคได้แล้วล่ะ ฮะนี่ไง เจ๋งเลย ใส่ตรงนี้เลยนะ ว้าว อันนี้จ้ะ แต่ตรงนี้ ได้แล้วขอบใจ ไว้เจอกันนะ เฮ้ยไอซี่ อ๋ออะไรเหรออ๋อเข้ามาแล้วเฮ้ยไปไหนอ่ะนี่เธอมาหาฉันเลยเหรอ ใช่แล้ว เฮ้ยหวัดดีไปเล่นกันเถอะนี่เดี๋ยวฉันจะเปิดให้นะ อ๋อจะจะจะดีเหรอโอเคก็ได้ อ๋อมาแล้ว ว้าวสวยจังเลย เออเธอน่ารักจัง ฮะอะไรกันเนี่ย เฮ้ยจิตเล่นเหรอให้ตายสิ <laughs> นี่แน่ถ่ายรูปซะเลย อ้าวสมน้ำหน้าฉันจะไปโชว์แม่ แม่ แม่คะ อะไรลูกดูสิคะยายนี่แก่แดดอะไรนะนี่ทำไมทำแบบเนี้ย
Hey, you.
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิ เพราะว่ามีดอกไม้ให้พวกคุณด้วย โอ้จริงเหรอเนี่ยโรแมนติกจัง <laughs>